วันนี้เราจะมาทำแข่งกันวาดทุงทุงทุง นี่เลยนี่คือแบบของเรานะครับวันนี้เราจะมาวาดแพนเค้กด้วยใช่ไหมโฟกัส
ใช่เป็นด้วยลายทุงทุงนั่นเองมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยของใครเนี่ยจะออกมาเหมือนที่สุดและสวยที่สุด
โอ้โหทุกคนผมเรียนการวาดแพนเค้กมามากกว่าสามสิบกว่าปีนะทุกคน
ซึ่งเราก็ไม่ได้วาดแพนเค้กมานานแล้วใช่ไหม
โอ้โหแน่นอนโฟกัส
ใช่ซึ่งแบบฝีมือก็อาจจะยังอยู่นะทุกคน
ทำตั้งแต่เด็กอะ จริง
มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยของใครจะสวยที่สุดเราจะให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นคนโหวตนั่นเอง
เดี๋ยวรอดูเทียบตอนเด็กกับตอนโตวาดแพนเค้กไปทุกคนพร้อมแล้ว
เฮ้ยไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน
เริ่มเลยใช่ไหม
ใช่คือเราจะเอาเป็นสีอะไรก็ได้จินตนาการได้เลย
เอ้ยสีอะไรดีเนี่ย
โฟกัสขอเริ่มจากโฟกัสใช้สีเหลืองนะ
ได้
นี่เราโฟกัสจะเริ่มจากสีเหลืองกันเลยทุกคนโฟกัสจะวาดเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นเส้นก่อนเส้นทุงๆร่างเส้นก่อน
เป็นเส้น แล้วค่อยลงสีทีเดียวแน่
โอเค อันนี้ก็คือทุงๆเราเราจะ วาดแพนเค้กทุงๆเหมือนไหมนะทุกคนเหมือนที่เขาวาดที่แบบว่าวาดขนมตามรูปภาพแบบที่เขาถามว่าแพนเค้กกินอะไรเอาชินจังครับพี่แล้วเขาก็วาดให้เป็นอะไร
เว้ย ฮะ
เป็นชินจุง คุยกับใครอ่ะโอเคครับเราจะมาเริ่มวาดเลยดีกว่านะครับอ่ะโฟกัสช้านะครับวันนี้จับเวลาหนึ่งนาทีนะทุกคน
ถ้าจับเวลาเลยเหรอ
หมดและเวลาแล้ว
มาทุกคนมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ไปครับ นี่คือผมจะวาดตามเล็บเลยนะครับทุกคนครับก็คือผมจะวาดตามตามรูปนี้เลย
โอ้ย
ผมวาดตามรูปนี้เลยแต่ว่าเวลาพลิกอ่ะมันน่าจะหันขวานะครับทุกคน วาดยัง
วาดแล้ว
นี่ตรงๆจะมีตาของเขา
โอ้ ไม่รู้จะออกมาเหมือนไหมทุกคน
เหมือนดิ
แต่ก็เหมือนอยู่แล้วโหเรานี่ฝีมือแบบ
โหด
โหดอะโหดจริงอันเนี้ยแบบไม่ติงนังอะ เนี่ยโหแค่ตาก็รู้เลยว่าเหมือน
ใช่เหรอ
<laughs>
ขาสั้นๆแล้วกันเดี๋ยวไฟไฟร้อนไม่พอนะทุกคน ทุงๆขาสั้นนะ ให้ดูนะครับใครคิดว่าวัดตัวเองว่าทุงๆสวยคอมเมนต์มานะครับ นี่ทุงๆผม ก็มียิ้มนะมียิ้ม เส้นใหญ่ไปหมดเส้นใหญ่ไปหมด นี่ครับแล้วก็
นี่เป็นแขน
แขนเหรอ
มันเป็นเนียนเลย
ฮะ ว่าทุงๆไม่ใช่เหรอ
เอ๊บเอ๊ บนี่อันนี้ยังไม่ลงสียังไม่ลงสี
วาดใหม่ครับทุกคนวาดไม่สวยนะครับทุกคน <laughs> ตกใจไหมเมื่อกี้เหมือนจำสแกร์เลย เมื่อกี้ผมอาจจะใช้เส้นใหญ่ไปนะทุกคนต้องใช้เส้นเล็กๆหน่อย แล้วก็มีแก้มทุงๆนะทุกคน อืม อันนี้ผมทำให้เส้นมันเล็กลงนะครับทุกคน มันเป็นหัวทุงๆ โอเค คือตอนนี้แบบมีภาพในหัวนะภาพในหัวคือผมของของผมนี่คือแบบสวยจัดๆอะทุกคนไม่อยากจะโม้นะแต่โม้ไปละจริงดิเฮ้ยอันนี้เส้นใหญ่นี่เส้นใหญ่เกิน
ไม่จริงหรอก
อันนี้สองนิ้วพอนะทุงๆนะ โอเคโอ้โหสวยงามมากทุกคนตามภาพในหัวเลย เส้นขนาดกำลังพอดีเลยนะทุกคน แล้วก็
นี่คือของโฟกัสนะคะทุกคน <laughs>
เออเออเลยเหรอ
นี่ของโฟกัสคือแบบทุงๆอ่ะตรงเส้นเขาจะเป็นสีเหลืองตรงตัวจะเป็นสีแดงตาเป็นสีฟ้ามันกระบองสีส้ม เนี่ยแบบเล็งมาดีดูทุกคนว่าตอนพลิกเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง
ไม่น่าสวยไม่น่าสวย
ลองสวยสวยกว่าพี่ฟิล์มแน่นอน จะมาลองอ่ะรอรอรอ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยมาดีมาดี
มาดี มาดีมาดีกาฟื้อ
ยังนะยัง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  รอนะทุกคนรอรอ
โอเคอันนี้จมูกอันนี้จมูกไม่มีรอยยิ้มนะ
มีความ
รอยยิ้มอันสวยงามของ thung thung sahur
เราจะลอง สองวู
ซาฮูรู
กลิ่นหอมเริ่มใหม่
ฮะ กิน <laughs> กินอะไรกินเริ่มไหม
กลิ่นเริ่มไหม้ อืม
ดูนะครับทุกคนว่าทุงๆของใครน่ากินที่สุดนะครับ
กลับได้เลยไหม
เฮ้ยผมเหมือนทุงๆจัดเลยทุกคนดูดิ เฮ้ยกินกินเริ่มไหม
ทุกคนตอนนี้โฟกัสเริ่มมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาลองกลับกันนะทุกคนว่าทุงๆนี้จะเป็นยังไง หนึ่ง สองสาม สาม อันนี้น่าจะอยู่นานไปหน่อยนะคะ ก็เกือบเหมือนแต่แค่แบบ ไฟมันแรงไปนิดนึง
ห้าคะแนนนะเนี้ย นี่ โหมาละ หนึ่งไม่ละ
ไม่ทุงๆมันเป็นสีน้ำตาลไง
ไม่เห็นสีอื่นเลยกันอย่างเงี้ยอ่ะทุกคนผมว่าผมจะลงสีเลยนะครับทุกคน สีเนี่ยผมคิดว่าจะลงสีไม้ทุงๆเนี่ยเป็นสีเหลืองนะครับทุกคนนี่เลยนี่ตรงตรงนี้ อ่าโอเคประมาณนี้ แล้วผมก็จะระบายสีทุงๆเป็นสีอะไรดีอะ เป็นสี ตาตรงๆสี สีนี้แล้วกันสีฟ้านะครับทุกคน
มันมีมีสีนี้อีก
ฮะ โอเคโอ้ยเหลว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 
เอามาใส่อย่างนี้นะ มันจะ
อืม อืม เลอะ
นี่ทุกคนดูของโฟกัสเองนะคะอาจจะมองไม่ค่อยชัดแต่ว่า
ไม่ชัดนะครับทุกคน
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ไปดู
นี่ ตัวผมเอาเป็นสีส้มแล้วกันนะทุกคน
ดูความกรอบ
มันจะมีความแบบไม้ๆทุงๆซาฮูระ โอ้ของโฟกัสไม่น่าจะสวยนะทุกคนเท่าที่ผมคิดแหละ
อะไร ของกันเนี่ยสวยที่สุดแล้ว ทุงๆแบบใหม่ไงทุงๆแบบเบล
แบบแบ๊วเลยอะ
มาทุกคนเดี๋ยวกันจะลองแก้มืออีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ถือว่าเป็นการซ้อมนะทุกคนรอบนี้คือแบบ เหมือนจริงแน่
มา
รอบนี้เอาจริงเอาตัดเส้นสีเหลืองเหมือนเดิมทุกคน
อันจะไหม้เหมือนกันนะเนี่ย
อะไร
ฟิล์มเนี่ย
อ่ะวิมเตรียมพริกแล้วพี่วิม
เตรียมพริกเลยนะคือฟิล์มเพิ่งวาดแขนไปใหม่ดีแขนต้องรออีกนานเลยอะ
อ่ะ
อืม
อ่ะ
จะเปิดไฟแรงเกินนะไฟแรงปุ๊บไหม้เหมือนโฟกัสเลยนะ
นี่เลย เดี๋ยวน้องเขาก็เปิดไฟเนาะอ่อนๆ
โฟกัส
ก็ไม่ได้เรียกว่าไม้หรอกก็เรียกว่าเป็นสีทุงๆไง
แล้วกัน อ่ะกลับบ้านใหม่อ่ะ
ใช่ขอแก้มืออีกรอบนึง
จัดไปอีกรอบนึง
อีกรอบนึง
โอเค โอ้นี่คือศิลปะเกรดสี่มาวาดกันนะครับคนไม่ได้หาดูง่ายๆนะครับ แต่ไม่ดูดีกว่า <laughs> ใช่ นี่ครับทุกคนหลังจากที่ผมนะครับได้ทำการพลิกทุงๆนะครับนี่ก็คือหน้าตาทุงๆผมครับทุกคนดูดิเฮ้ย ยังเหมือนนะดูดิ มันเหมือนจัด เฮ้ยดูของโฟกัสดีกว่านะครับทุกคนว่าของโฟกัสเป็นยังไงนะครับทุกคน นี่นะครับนี่เป็นแม่บ้านฝึกหัดนะครับทุกคน
<laughs> อะไรก็เหมือนอยู่แหละ
ทำได้ทุกอย่างไม่ทำอาหารนะครับทุกคน
เหมือนอยู่นี่อันแรกกับอันที่สองอันไหนดูดีกว่า
ฮะ ฮะ
<laughs>
อันนี้ดูดีกว่า
เออ
สีอันนี้สวยนะแต่ว่า
แต่อันนี้น่าจะ
อันนี้เห็นชัดกว่าเห็นลายอะไรอย่างเงี้ย
เห็นชัดกว่า แล้วก็อันที่สองจะแบบนี้ทุกคน โอ้โหน่ารักไหมล่ะ นี่ทุกคนโฟกัสวาดใหม่เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนว่าตอนพลิกจะเป็นยังไง
สีดูดีนะสีดูดี
เอออันนี้แบบรูปร่างเริ่มดีขึ้น
ดูตอนพลิกนะครับ
เผ็ดเลยดิ
เนาะ
พี่วิมทำอะไรพี่
ผมทำกงจักร กงจักรมรณะครับอันนี้ตัวหัวกงจักรแล้วก็เป็นแรชเช็ตของกงจักรครับทุกคน
เฮ้ยเฮ้
เฮ้ย
ย
ยังยังไม่ทำบิน
ฟินิกวิงไหมเหรอ
<laughs> ไม่วิ่งเลยนะตัวนี้ไม่ต้องดูวิ่งเท่าไหร่
อาจจะวิ่ง
มาครับทุกคนหลังจากที่เราพยายามนะครับพยายามกับพยายามคนเดียวนะครับทุกคนผมครั้งเดียวพอครับนี่คือ thung thung sahur ผมครับการเลือกมาว่ากระเจ้าไหนมาสู้กับฟิล์ม
เอาอันนี้มาสู้ดีกว่า
อ่ะไม่พีกอะ
อ๋อ
ไม่พีกอะ
อ๋อถ้าพลิกแล้วมันจะมันมันอันนี้เตาโฟกัสมันไหม้เร็ว
อ๋อไม่เร็ว
อันนี้แบบเป็นซูเป็นสีสันไง
ไอ้เป็นทุงๆของผมนะครับทุกคนครับนี่ทุกคนคิดว่าทุงๆของใครนะครับสวยกว่าหรือว่าอันไหนน่ากินกว่าอันนี้น่ากินไหมก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับทุกคนครับผม
ใช่ค่
นี่เลย
อันนี้น่ากินสุดนะโฟกัส
ะ โอ้ยโอ้ยไม่เอาอันนี้มัน
ไอ้สีมันน่ากินนะสีรู้แต่ว่ามันไหม้ไปแล้ว
โอ้ไม่เป็นไร
อ่ะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถ้า แล้วถ้าคลิปหน้านะคะพวกเราเนี่ยจะมาวาดอะไร อย่าลืมกดติดตามเข้ามากันเยอะนะคะทุกคน
นี่เลยครับทุกคน
อ่ะเชียร์ด้วยของใครจะชนะนะ
เอาปากกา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 นี่น่ารักไหม
ของผมดีครับพี่เงี้ยวโฟกัสของฟิล์มไหมครับ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ ไม่รู้จะพูดอย่างไร พูดในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน